Hello everyone, how are you today? How are you doing today? Today I'm good. Today I'm good. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เป็นยังไงบ้างครับวันนี้สบายดีไหมนะครับ ครูสบายดีนะครับวันนี้เราจะมาเรียนต่อเนื่องกับเรื่องของครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรครับ The food animals eat ใช่ไหมครับ อาหารที่สัตว์กินกันมีอะไรบ้างเราเรียนไปแล้ว ในบางส่วนนะครับ ในบางส่วนสัตว์บางตัวเท่านั้นที่เราเรียนไปนะครับ ว่ามันกินอะไรไปบ้างนะครับ มีอะไรครับ มี meat ใช่ไหมครับ มี plants ใช่ไหมครับ มี honey ใช่ไหมครับ มี fish ใช่ไหม ที่สัตว์มันกินกันที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะครับ สัตว์ก็แบ่งออกเป็นสัตว์ที่กินอะไรบ้างครับ ที่กินเนื้ออย่างเดียวใช่ไหมครับ ที่ eat meat only นะครับ แล้วก็ the animal eat plants only นะครับ แล้วก็สัตว์ที่กินทั้ง meat and plants นะครับ สัตว์ที่กินทั้งเนื้อแล้วก็พืชนั่นเองนะครับทีนี้วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง การถามนะครับ ประโยคคำถามและคำตอบ ถ้าสมมติว่าเราต้องการถามว่าสัตว์ตัวนี้สัตว์ชนิดนี้มันกินอะไรนะครับ เราจะถามและตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ เป็นการเรียนต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเรียนกันนะครับ เดี๋ยวครูจะพาพวกเราเต้นก่อนนะครับAre you ready? If you're ready นะครับ Here we go. ให้นักเรียนเต้นนะครับ Dance along the song นะครับ Are you ready? Here we go. อีกคนเต้นด้วยนะครับ ถ้าเต้นผิดอย่าว่านะ เต้นตามนะครับ เต้นตามครูนะครับเต้นตามวิดีโอนะครับ ห้ามหัวเราะครูนะ
We're gonna do the monkey. Do the monkey. Monkey, monkey. Yeah, that's alright. Do the elephant. Do the elephant. Do the elephant. That's alright.
We're gonna jump to the front and back. Jump to the front and back. Come on and jump to the front and back. That's alright. Now do the tiger. Do the tiger. The tiger, tiger. That's alright. Jump to the front and back. Jump to the front and back. Come on and jump to the front and back. Yeah, that's alright. We're gonna do the monkey. Do the monkey. Do the elephant. The tiger, tiger.
โอ้เหนื่อยเลยนะครับ ไงบ้างครับสนุกไหมเดี๋ยวให้นักเรียนโอ้ย เดี๋ยวให้นักเรียนเต้นเองนะครับ เต้นเต้นใหม่อีกรอบหนึ่งเต้นเองนะ ครูไม่ไหวแล้วนะครับ เหนื่อยนะครับ ทำร้ายคนแก่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนเต้นอีกรอบหนึ่งนะครับเต้นตามเขานะเดี๋ยวครูจะย่อรูปครูลงแล้วกันนะครับนักเรียนจะเห็นชัดๆนะครับ หอบเลยนักเรียนครับครูหอบเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ย เต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องต่อไปนะครับ
Do the monkey.
Are you ready? Okay.
We're gonna do the monkey. Do the monkey. Monkey, monkey. Yeah, that's alright. Do the elephant. Do the elephant. Do the elephant. That's alright. We're gonna jump to the front and back. Jump to the front and back. Come on and jump to the front and back. That's alright. Now do the tiger.
Do the tiger. The tiger, tiger. That's alright. Jump to the front and back. Jump to the front and back. Come on and jump to the front and back. Yeah, that's alright. We're gonna do the monkey. Do the monkey. Do the elephant. The tiger, tiger.
Clap your hand, clap your hand. Very good นะครับ เก่งมากเลยนะครับ มีใครทำตามบ้างนะครับ ทำผิดทำถูกทำไปนะครับ ไม่มีใครว่า ขอให้เรากล้าแสดงออกนะครับ ครูก็ยังไม่อายเลยนะครับ ห้ามเอาไปเผยแพร่ที่อื่นนะ เผยแพร่ในช่อง YouTube ครูช่องเดียวพอนะครับ อนุญาตในช่องครูช่องเดียวนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องต่อไปเลยนะครับ Are you ready? โอเค เมื่อกี้ครูเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ ตอนที่เราจะเต้นกันเนี่ย ครูบอกว่าถ้าเราจะถามว่านะครับ สัตว์ชนิดนี้กินอะไรเป็นอาหาร กินสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นอาหารนะครับ เราจะพูดว่าอย่างไร เราจะถามว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาออกเสียงตามครูนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ Open your book to page นะครับ Open your book to page 48 นะครับ หน้า 48 นะ อ่ะ เขาบอกว่าอะไร exercise 5 point, ask and answer นะครับ มาดูประโยคแรก เด็กผู้หญิงสองคนนี้คุยกันนะครับ เด็กผู้หญิงถามว่า What's this? เด็กผู้หญิง ผมสีทอง ผมสีเหลืองใช่ไหม ผมสีบลอนด์หน้า บอกว่าบลอนด์แล้วกันนะครับ ผมสีบลอนด์นะครับแต่ว่า is a tiger, is a tiger นะครับ What's this แปลว่า นี่คืออะไร ใช่ไหมครับ นี่คืออะไร แล้วเด็กผู้หญิง ผมสีเหลืองเนี่ยก็เลยตอบว่า is a tiger, is a tiger นะครับ เดี๋ยวให้เรียนออกเสียงตามครูนะครับ What's this? What's this? Is a tiger, is a tiger นะครับ ถ้าออกเสียงเชื่อมก็จะเป็น is a tiger, is a tiger. What's this? What's this? Is a tiger, is a tiger นะครับ นี่คืออะไร มันคือเสือ โอเคไหมครับ แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการอยากถามว่ามันกินอะไรล่ะนะครับ มันกินอะไรก็ถามว่า What does it eat? What does it eat? นะครับ เวลาตอบก็ It eats meat. It eats meat. มันกินอะไรครับ มันกินเนื้อ มันกินอะไร คำว่า it เนี่ย it เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อสัตว์ได้ไหม ได้นะครับ เป็นชื่อสัตว์ได้นะ เปลี่ยนจาก it เป็น เช่น ถ้าเราไม่อยากใช้คำว่า it เราจะใส่คำว่า tiger เข้าไปตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า tiger กินอะไรนั่นเอง เราก็ใส่ว่า What does tiger eat? What does tiger eat? เวลาตอบเราจะพูดว่า tiger eats meat ก็ได้ หรือใช้สรรพนามแทน tiger หนึ่งตัวว่า it ก็ได้นะครับ เป็น it eats meat โอเค ครูยังเหนื่อยอยู่นะครับ เมื่อกี้ <laughs> ยังไม่หายเหนื่อยนะครับ โอเค อ่ะ ออกเสียงตามครูนะครับ What does it eat? What does it eat? เวลาตอบนะครับ ถาม it ก็ตอบ it นะครับ It eats meat. It eats meat นะครับ นักเรียนสังเกตว่า ข้างหน้า it เนี่ยจะเป็นคำว่า does ข้างหลัง it จะเป็นคำว่า eat เป็น verb นะครับ เป็นกริยาแท้นะครับ จะไม่เติม s เพราะว่ามันมาเติม s ที่ does แล้วนะครับ แต่พอ it ประธานเป็น it นะครับ he she it นี่จำไว้เลย กริยาที่ตามหลังมาจะต้องเติม s ฉะนั้น it เมื่อมาอยู่ตามหลัง it เมื่อมาตามหลัง it นะครับ is จะต้องเติม s กริยาจะต้องเติม s เสมอนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ is นะ กริยาทุกตัวช่องที่1นะครับ ถ้าตามหลัง he she it จะต้องเติม s นะครับ เราเรียนไปแล้วเมื่อเทอมที่แล้วนะครับ การสร้างประโยค present simple tense นะครับ การใช้ประโยค present simple tense นั่นเอง กริยาจะต้องเติม s ถ้าตามหลัง he she it แต่ถ้ามันตามหลัง I you we they เติมไหมครับ ไม่เติมนะครับ ฉะนั้นตัวนี้พอมันมาตามหลัง it is เป็นกริยาเป็น verb ฉะนั้นต้องเติม s ให้มันด้วยนะครับ ก็เป็น it eats meat โอเคไหมครับอ่ะทีนี้เราจะมาถามตอบนะครับ แต่ละ ประเภทของสัตว์นะครับว่าสัตว์แต่ละประเภทนั้นกินอะไรเป็นอาหารนะครับ เดี๋ยวครูจะ ถามนะครับให้นักเรียนตอบเองนะครับถึงครูจะไม่ได้ยินแต่ให้นักเรียนตอบและครูจะเฉลยตามหลังนะครับครูจะเว้นให้นักเรียนตอบนะโอเค What this? What this? ดูลูกศรที่ครูชี้นะครับนักเรียนเห็นลูกศรไหมครับ อ๋อครูไม่ได้เคาะนี่เองโอเคทำไมครับนักเรียนเห็นลูกศรไหมครับที่ครูชี้ ที่ eagle นะครับ pointy eagle ครูก็จะถามว่า what's this? What's this? นักเรียนก็ตอบว่าอะไรครับ is an eagle นะครับ is an eagle ทำไมครูใช้คำว่า an ครับ เพราะอะไร เพราะคำว่า eagle มันขึ้นต้นด้วยตัว e ตัว e คือเสียงสระนะครับ e เป็นเสียงสระนะครับ ฉะนั้นเราต้องขึ้นต้นด้วย an นะครับ article มันก็ต้องเปลี่ยนจาก a เป็น an แต่ถ้าคำใดก็ตามที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย a e i o u เราจะใช้ a หรือใช้ a นั่นเองนะครับนำหน้านะครับ เช่น a tiger เห็นไหมครับเนี่ย ฉะนั้นตัวนี้นะครับ eagle eagle ถ้าครูถามว่า what's this นักเรียนก็ตอบว่า is an eagle ต่อไปครับ What this? ดูที่ลูกศรครูชี้นะครับ What this is a tiger. What's this is a rhino. What's this is an elephant. Is an elephant เห็นไหมครับ มันขึ้นต้นด้วย e เสียง a เสียง a นะครับ is an elephant ก็เลยใช้เป็น an นะครับ ต่อไป What's this is crocodile. What this is crocodile. Is a crocodile. What this? What's this is a dolphin. Is a dolphin อ่ะเดี๋ยวครูถามใหม่นะครับ ทีนี้ครูจะถามยาวเลยนะจาก what this แล้วก็ไป what does it eat นะครับโอเค What this นักเรียนตอบครับ is a tiger. What does it eat? It eats meat เห็นไหมครับ ก็ตัวอย่างตามนี้ครับที่เด็กสองคนนี้ถามกันนะครับกลัวมาจากตรงนี้นะครับให้นักเรียนตอบนะ ต่อไป What this is a sorry is an eagle. Is an eagle. What does it eat? What does it eat?
It is fish นะครับ It eat fish. Okay, next, what's this? What's this? Is a rhino. What does it eat? What does rhino eat? It is plants. It is plants. What's this? Is an elephant. Is an elephant. What does it eat? What does it eat? It is plants. It is plant. What's this? Is a crocodile. Is a crocodile. What does it eat? What does crocodile eat? It eats meat and fish. It eats meat and fish. What is? What is? Is a dolphin. Is a dolphin. What does it eat? What does it eat? It is fish. โอเค ให้นักเรียนฝึกนะครับ อันนี้ให้นักเรียนฝึกพูดนะ ฝึกพูดถามตอบกับญาติที่บ้านก็ได้ครับ หรือ วิดีโอคอลคุยกับเพื่อนก็ได้นะครับ ถามตอบเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปนะครับ โอเค อันนี้นะครับ อันนี้นักเรียน ยังไม่ต้องเรียนนะครับ เดี๋ยวครูจะสอนในชั่วโมงถัดไปเนาะ ชั่วโมงนี้เรามาฝึกถามตอบนะครับ เดี๋ยวครูจะให้งานนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ถามนะครับ ถามเขียนประโยคคำถามลงใน โน้ตบุ๊กของนักเรียนนะครับ ลงในสมุดของนักเรียนนะ ลงในสมุดของนักเรียนนะครับ เช่นภาพที่ 1 นักเรียนก็เขียนว่า ข้อ1นะครับลอกคำสั่งไปด้วยนะครับ exercise file เนี่ยเขียนลงไปในสมุดด้วย point ask and answer point ask and answer นะครับ เขียนลงไปด้วยนะครับ เขียนคำสั่งลงไปด้วย แล้วทีนี้นักเรียนไม่ต้องวาดรูปครับ ให้นักเรียนข้อ 1 เลยครับ เขียนว่า number one นะครับ write number one number one what's this เลยครับ ให้นักเรียนตอบ what ให้นักเรียนถามว่า what's this แล้วก็เขียนคำตอบลงไปว่า is a tiger ต่อไปก็เขียนว่า what does it eat What does it eat? แล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบอีกบรรทัดหนึ่งว่า It eats meat นะครับ ลงไปเรื่อยๆ ต่อไปข้อ 2 ครับ ข้อ 2 นักเรียนก็เขียนว่า eagle an eagle ก็ได้นะครับ an eagle แล้วนักเรียนก็ เห็นไหมมือไปโดนนะครับ อันนี้ยังไม่เรียนนะ เดี๋ยวครูจะสอนอีกวันหนึ่งนะครับ An eagle นักเรียนก็ถามครับ ข้อ 2 ก็ถามว่า พอนักเรียนเขียนว่า an eagle เสร็จ บรรทัดข้างล่างลงมาเนี่ย นักเรียนก็เขียนว่า What's this? แล้วตอบว่า It's an eagle แล้วบรรทัดต่อมานักเรียนก็ถามว่า What does it eat? แล้วตอบว่า It eats fish. It eats fish โอเคไหมครับ เขียนแบบนี้นะครับจนครบทั้ง 6 ภาพ 6 ชื่อนะครับ ทั้งหมดจะได้ 6 ข้อ แต่ 6 แต่ละข้อจะมีอยู่ 2 คำถามคือ What's this กับ What does it eat นะครับ แล้วก็ตอบด้วยถามเองตอบเองนะครับ โอเคนะครับ ให้ได้ 6 ข้อลงในหนังสือนะครับ Do exercise 5 exercise 5 on your notebook นะครับ Write the question and the answer. Write the question and the answer on your notebook. อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ เขียนตรงนี้ลงในสมุดเนาะแล้วทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดหน้าไหน หน้า 36 นะครับ หน้า 36 ครั้งที่แล้วครูให้ทำข้อ 4 ไปใช่ไหมครับ exercise 4 ใช่ไหม วันนี้ให้นักเรียนทำ exercise 5 นะครับ exercise 5 ทำข้อ 5 นะครับ answer the question นั่นเองนะครับ ข้อ 1 เขาก็จะถามว่า What do tigers eat เห็นไหมครับ เขาเปลี่ยนจากคำว่า it เป็น tiger เป็นชื่อเลยระบุชื่อลงไปเลยนะครับ ก็ถามว่าเสือกินอะไร นักเรียนก็เอาประโยคที่เราเรียนวันนี้แหละครับ ไปตอบก็ it อะไรครับ อ๋อ tigers เนี่ยตัวนี้ในแบบฝึกหัดนะครับ มันบอกว่า What do tigers eat? ถ้า tiger มันเติม s แสดงว่า tiger มันหลายตัว สรรพนามจะต้องเป็น they นะครับ เป็น they นะครับ หรือนักเรียนเขียนว่า the tigers ก็ได้ the tigers เติม s นะครับ แต่ถ้ามันเป็น tiger ที่ไม่เติม s เป็น a tiger นะครับ เป็น tiger ที่ไม่เติม s นักเรียนถึงจะใช้สรรพนามแทนคือ it นะครับ I'm sorry นะครับ นักเรียนถึงจะใช้สรรพนามแทนคือ it นะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับ นักเรียนจะครูอนุญาตให้ตอบ แบบ ยาวนะครับแบบยาวลองตอบดูซิว่าตอบถูกไหมนะครับเดี๋ยวครูจะดูเองนะครับตอบแบบยาวนะโดยใช้ประโยคที่เราเรียนมานี่แหละไปตอบนะครับ1 2 3 4 5นะครับทำข้อ5ข้อเดียวพอนะครับทำข้อ5ข้อเดียวส่วนหน้าถัดไปยังไม่ต้องไปทำนะครับหน้า37ยังไม่ต้องไปทำนะเดี๋ยวให้ครูสอนก่อนโอเค see you again next time ครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียน enjoy your lesson นะครับ Goodbye.